มีดีรายวันช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขามีการจัดตั้งกลุ่ม LINE ชื่อว่าร่วมด้วยช่วยปาล์มนะคะโดยเป็นการแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมคนร้ายที่ชอบลักขโมยปาล์มปรากฏว่าจับได้ถึง7รายด้วยกันค่ะ รถยนต์แบบมีรั้ว1คันและซาเล้งอีก4คันพร้อมด้วยอุปกรณ์การเก็บเกี่ยวปาล์มที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นของกลางในคดีลักทรัพย์ปาล์มน้ำมันที่สถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถจับกุมได้ในห้วงปีงบประมาณ 2565 รวม 7 คดีพร้อมผู้ต้องหา 7 รายค่ะโดยพันตำรวจเอกปิยพงษ์บุญแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจกาญจนดิษฐ์ บอกว่าหลังจากที่รับตำแหน่งใหม่ในงบประมาณปี 2565 ก็พบคดีลักเล็กขโมยน้อย ลักษณะของการขโมยปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นค่ะจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนช่วยตรวจสอบและประสานความร่วมมือกับฝ่ายปกครองพร้อมตั้งกลุ่ม LINE ร่วมด้วยช่วยปาล์มที่รวมทั้งลานเทปาล์มชาวสวนฝ่ายปกครองและตำรวจช่วยในการให้เบาะแสคนร้ายนำไปสู่การจับกุมได้หลายคดีซึ่งก็ยังไม่หมดนะคะยังมีการรับแจ้งบอกว่ามีชาวสวนถูกขโมยปาล์มน้ำมันเป็นระยะพร้อมสั่งการให้มีการกวดขันเข้มข้นขึ้นเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดและขยายผล สำหรับกลุ่ม LINE ร่วมด้วยช่วยปาล์มกลายเป็นโมเดลสำคัญของตำรวจสุราษฎร์ธานีที่ขยายไปทุกสถานีตำรวจเพื่อเป็นการสอดส่องพฤติกรรมของโจรหากพบต้องสงสัยทั้งคนที่มาขายปาล์มกลุ่มคนที่แทงปาล์มรวมถึงที่บรรทุกปาล์มก็จะมีการบันทึกภาพส่งผ่านไลน์กลุ่มเจ้าหน้าที่ก็จะส่งกำลังเข้าตรวจสอบทันทีค่ะขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณนพพร มะลิทิพย์ค่ะ
ที่ผ่านมาหลังจากที่ผมมารับตำแหน่งเมื่อ ต้นเดือนธันวาคมนะครับก็ได้รับทราบปัญหา เรื่องที่เกษตรกรเขาถูกลักขโมยผลปาล์ม ก็เริ่ม ใช้มาตรการ โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสายตรวจและสายสืบเนี่ย ถ้าเกิดออกรวออกตรวจออกลาดตระเวนในพื้นที่ถ้าพบเจอหนึ่งก็คือกำลังตัดปาล์มอยู่ก็ให้เข้าไปตรวจสอบสอบถามเลย ว่าคุณเป็นเจ้าของปาล์มหรือเปล่าหรือว่า นายจ้างคนไหนใช้มาถ้าเกิดว่า รู้ทราบเบอร์โทรเนี่ยเราก็จะโทรตรวจสอบกับเจ้าของสวนโดยตรงว่าใช่หรือไม่ใช่ กับ2เวลาตั้งจุดสกัดจับในพื้นที่ ระหว่างที่ถ้าเกิดว่า มีรถผ่านไปมาที่บรรทุกผลปาล์มนะครับไม่ว่ารถยนต์หรือว่าเป็นรถพ่วงข้างอะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็จะตรวจสอบ โดยสอบถามว่าลักไม่ใช่ลักตัดมาจากสวนปาล์มที่ใด แล้วก็ประสานสอบถามไปจนถึงเจ้าของสวนปาล์มเพื่อแน่ชัดว่าเป็นของเขาจริงๆครับผมก็แล้วก็ไปตรวจสอบที่ลานปาล์มเหมือนที่แจ้งครับก็ปรากฏว่าในห่วง ตั้งแต่ธันวาคมมาเนี่ยสามารถจับกุมได้หลายรายครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรถซาเล้งแล้วก็ใช้เป็นรถยนต์ก็มีครับก็ของกลางก็อยู่ด้านล่างครับ
แล้วมีการขยายผลต่อไป
ขยายผลส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยครับก็เป็นมีอยู่เกือบทุกตำบลครับก็พยายามที่จะจับกุมให้ได้ทั้งหมด
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด